ค่ะวันนี้ก็มาส่งมอบกันที่ ลำลูกกานะคะก็ บ้านคุณพี่นกนะจ๊ะก็เป็นคิกส์ รุ่น V สีน้ำเงินเก๋ๆแบบนี้ สัญญาณเตือนก่อนการชนเบรกฉุกเฉินอยู่ด้านหน้านะฮะมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอก แอล อี ดี สารพัดไฟเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะฮะในซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด Continental ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องยางนะ จะบุ๋มจะเบิ่มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยยางตัวนี้เป็นยางเกรดดีซับแรงกระแทกได้ดีมีความนุ่มนวลเพราะนั้นอยู่ที่การขับขี่เนาะ กล้องรอบคัน กระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว Push Start Smart Entry กุญแจอัจฉริยะโลโก้คิกส์ด้านหลัง ลูกเล่นด้านหลังสเกิร์ตหลังสวยมากนะคะโลโก้ ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ว่างพร้อมถาดท้าย พร้อมถาดท้ายเบาะพับได้หกสิบสี่สิบนะคะ เก๋ๆนะ นะคะเซ็นเซอร์ สี่จุด ให้ดูด้านใน กว้างนะคะสูงร้อยเก้าสิบ ร้อยแปดสิบสบายสบาย นะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า นะครับมี Cruise Control มาให้ ควบคุมเครื่องเสียงนะคะรับโทรศัพท์ได้นะคะมี Ambient Light มาให้ควบคุมการทรงตัวแล้วก็ปรับความสูงต่ำระยะ ของไฟได้ทั้งหมดนะฮะ กระจกมองหลัง Apple CarPlay Android Auto ในเรื่องของกล้องได้มีระบบ เอ็ม โอ ดี กล้องรอบคันเกียร์ไฟฟ้าตัวนี้โหมดการใช้งาน Sport Mode Eco Mode มี อี วี Auto Brake Hold Hold เบาะที่พูดลืมพูดไม่ได้เลยนะ ตัว มีตัวระบายความร้อนระบบ Coe Module มีเอ่ออกกระชับ ในเรื่องของลำตัว น้ำเนี่ยใส่แก้วเยติได้สบายสบายจะร้อนจะเย็นยังไงได้หมด ปัจจัยย่าแล้วกาแฟ นะคะเปลี่ยนในเรื่องของพวงมาลัยเนี่ยผิวสัมผัสไม่เจ็บมือ นะคะแอร์เขาก็ปรับอุณหภูมิได้นะคะ จะร้อนจะหนาวจะอะไรก็ช่างได้คอมแอร์เปลี่ยนใหม่แล้วเป็นลูกใหม่เลย เก๋ๆด้วยคันนี้ได้ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะคะ โปรโมชั่น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนสบายๆ แปดสิบสี่ งวดหรือ เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะ สำหรับเล่มรถเก่าสิทธิพิเศษเลิกดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบสี่ งวดได้ในกรณีที่เป็นลูกค้าเฟิร์สใช้บัตรประชาชนเช็คสิทธิ์เท่านั้นนะจ๊ะ น้ำนิสสันเมกาสาขาวงสว่างติดต่อน้ำได้นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า ค่ะ